สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรุมจวกยับทำไอศครีมไข่แข็งในร้านหมูกระทะเพื่อนเตือนไม่ฟังแถมถ่ายคลิปมาอวดยุคสมัยที่เทคโนโลยีก้าวหน้าจึงเกิดแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ที่สร้างคอนเทนต์เอามาลงอวดผลงานกันบางคนสามารถสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มเหล่านี้แต่บางครั้งก็กลายเป็นกระจกสะท้อนถึงความไม่สร้างสรรค์ในการทำคอนเทนต์จนเรียกว่าคอนเทนต์ขยะและโดนทัวร์ลงไปแล้วหลายรายล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมได้มีสมาชิก Twitter ชื่อเรสเกาทวีตคลิปวิดีโอจากผู้ใช้รายหนึ่งหลังอัดคลิปไปทำไอศครีมไข่แข็งในร้านหมูกระทะทำเอาโลกโซเชียลรุมจวกกันยกใหญ่เพราะเป็นเรื่องไม่สมควรทำอย่างยิ่งโดยในคลิปได้นำไข่สดตอกลงไปในกล่องไอศครีมที่เป็นหลุมหลังจากมีคนตักไปรับประทานก่อนหน้านี้เมื่อตอกไข่ใส่ลงไปแล้วก็สาธิตวิธีการทำโดยละเลงไข่จนเต็มหน้าถังไอศครีมแม้คนที่ไปด้วยจะเตือนแล้วเพราะกลัวทางร้านจะตอบว่าแต่กลับไม่สนใจบอกว่าเขาไม่ด่าหรอกแล้วทำต่อไปจนเสร็จหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนคณะชาวเน็ตจำนวนมากพาทัวร์ไปลงและวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเนื่องจากถังไอศครีมนั้นเป็นถังรวมที่ทุกคนสามารถตักไปรับประทานได้และก็มีคนที่ไม่ชอบรับประทานแบบนี้เช่นกันถ้าเป็นถ้วยส่วนตัวจะทำก็ไม่มีใครว่าล่าสุดทางร้านออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวและไม่เห็นด้วยที่ลูกค้าจะทำแบบนั้นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ